โอเคผมวันนี้เราได้กล่องมาสองกล่องนะครับ เดี๋ยวดูว่าข้างในเป็นอะไรนะครับ ผมยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเป็นกล่องของ Black and Decker นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราแกะดูเลยแล้วกัน น่าจะเป็นสินค้านะครับผมที่ ให้มารีวิวนะครับ เป็นของ Stanley นะครับ ตัวนี้ Stanley Fat Max อ่าเป็นสว่านนะครับไขควงไร้สาย นะครับ ขนาด ยี่สิบ โวลต์นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูนะครับแต่แกะกล่องนี้ดูด้วย หลายคนจะสงสัยนะครับว่าเป็นของสแตนเล่แต่ทำไมเป็นกล่องของ Black Decker นะครับ ก็ เจ้าเดียวกันนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น โอเค ตัวนี้เป็น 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 เลื่อยวงเดือนนะครับผมไร้สายเช่นกันนะครับ ของสแตนเล่เหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองแกะดูแล้วกัน ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะนำไปรีวิวนะครับผมเดี๋ยวแกะดูให้ดูก่อนภายนอก สวยงามขนาดไหนนะครับ นี่ เอาตัวนี้ก่อนเลยนะ นี่ พามพามพาม โอเค น้ำหนักก็ถือว่า เบานะครับ ไม่หนักมากนะครับผม ตัวนี้มีอุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ มี อ่าใบเลื่อยนะครับ วงเดือน ตัวนี้มี เมนนวล นะครับ อ่ะแล้วก็มีไกด์นะครับ อุปกรณ์จะมีมาอยู่แค่นี้ อ่ะเดี๋ยวเราดูกันก่อน นะครับ โอ้ตัวนี้ ไม่ให้แบตมานะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้ไม่ได้ให้แบตมา เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า ในนี้จะมีแบตมาหรือเปล่า เขาจะมีแยกขายนะครับผมว่าเป็น แบบมีแบตมาด้วยหรือว่าแบบตัวเปล่าๆนะครับผมเดี๋ยวต้องดูว่าในนี้มีแบตหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเราสามารถใช้ด้วยกันได้หรือไม่นะครับ ก็ เดี๋ยวลุ้นเอา เหมือนว่า สติกเกอร์ตรงนี้นะครับเขาจะ แปะมาเลยนะครับ ถ้าเราจะ ใช่ป่าวะน่าจะใช่นะครับ ถ้าเราจะเปิดกล่องนี้เราต้องตัดสติกเกอร์ ออกนะครับ ต้องกรีดสติกเกอร์ เหมือนกับว่าเป็นสติกเกอร์อ่าแปะไว้ รับประกันอะไรประมาณนี้ว่า กล่องนี้ยังไม่เคยถูกเปิดใช้งานนะครับ มา เข้าให้โอเคนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ เพราะว่ากล่องนี้ยังไม่เคยเปิดเลยครับ ใบรับประกันแมนนวลต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวแบตเตอรี่นะครับ เขาให้มาถึงสองก้อนด้วยกันนะ ผมชอบดมเครื่องมือนะครับ ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้สวยนะครับผม มี มีตรงนี้นะครับ เป็นตุ่มสำหรับกดดูนะครับว่าสถานะแบตเตอรี่เราอยู่ที่กี่ขีดนะครับ ว่าจะหมดหรือยังนี่ก็เช็คดูนะครับ เวลาเราทำงานนะครับผม มีไฟตรงนี้ แอล อี ดี นะครับ นี่ หัวปรับได้ สิบห้าระดับนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ปรับ ความแรงได้อยู่ที่ หนึ่งกับสองก็คือสองระดับนะครับ เป็น Stanley Fat Max นะครับ ยี่สิบโวลต์ อ่า ลิเธียมไอออน มอเตอร์เหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับผม ตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราสงสัยว่ามันใช้กับตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนดีกว่า ดูที่ชาร์จ เขาให้มาพร้อมกับที่ชาร์จนะครับผม ก็คือครบชุดเลย ที่ชาร์จนะครับ ปึ๊บ นั่น ชาร์จได้ทีละก้อนนะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก นะครับ ตัวนี้ อ่ะ ทีนี้เรามาดูว่าใส่ด้วยกันได้หรือเปล่านะครับ ฟับเข้าให้ เดี๋ยวนะ เราเช็คสถานะก่อนแบตเตอรี่เขา มีมาหนึ่งขีดนะครับ เหมือนกันนะครับ ต้องดูว่า อ๋อ อ่ะเขาจะมีตรงนี้นะครับผมสำหรับป้องกันนะครับ เป็น safe นะครับ ตัวนี้สำหรับป้องกันอ่าเวลาเรากดนะครับผมแล้วก็เกิด อันตรายได้ไปเรื่อยนะครับ ถ้าเราไม่ปลด safe นะครับ ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายและขวา มือซ้ายมือขวาใช้ได้หมดนะครับผม ถ้าเราไม่ปลด safe เราจะกดตัวอ่าสวิตช์ไม่ได้นะครับ เราก็ดัน โอเคนะครับผมเป็นเครื่องมือของสแตนเล่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเครื่องมือตัวนี้นะครับ ไปรีวิวนะครับผมถ้าใครอยากรู้นะครับว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็ฟังก์ชันมันเป็นยังไงนะครับ รายละเอียดเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ช่องทางการซื้อเป็นยังไง ราคาเป็นยังไงอ่ะ นะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับทั้งช่อง YouTube ช่างโจ๊กลำปาง แล้วก็เพจช่างโจ๊กลำปางนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูรีวิวกันเต็มๆนะครับผมทีละตัวกันเลยนะครับผมโอเคครับไป อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่างโจ๊กลำปางแล้วก็เพจช่างโจ๊กลำปางด้วยนะครับ